จับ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  เฮ้ยนี่มันไอพวกดูคลิปฟรีแต่ไม่กดไลค์นี่กดไลค์ให้แซมมี่หน่อยเว้ยถือว่าลุงมะขามขอแล้วกันนะกดไลค์เร็วกดไลค์ยังกดแล้วเหรอเออก็ดีแล้วไปแล้ว กดแล้วจริงนะเออกดไลค์ด้วย
โอ้ยใกล้ถึงหรือยังวะเนี่ยโอ้ยฉันอุตส่าห์ออกรถคันใหม่มาไม่อยากให้น้ำมันมันหมดไว้กลัวเปลืองเฮ้ยใกล้ถึงแล้วบ้านนี้ป่ะบ้านขยะเจอแล้วขออนุญาตจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ลงรถชื้อเปิดประตูสวยโอ้ยบ้านอย่างไกลเลยดูดิแถวนี้มันอยู่ได้ไงวะเนี่ยน่ากลัวก็น่ากลัวเซเว่นก็ไม่มีรถเมล์ก็ไม่มีผู้คนก็แทบจะไม่มีเลยมันซื้อบ้านแถวนี้ทำไมวะเนี่ยโอ้ยขยะโว้ยโอ้ยบ้านสีดำสไตล์มันเลยนะเนี่ยดำขาวดำขาวเหมือนหัวของมันเลย
เออ
เออชอบจริงเลยทำไมนายซื้อบ้านแถวนี้วะเพื่อนแถวนี้เซเว่นก็ไม่มีเนี่ย
มาแล้ว ก็ทำไงได้อะมันบ้านแถวนี้มันถูกและอีกอย่างหนึ่งถึงแบบไกลเซเว่นเราก็แค่สั่งเขามาส่งก็ไม่ได้ลำบากใช่แล้ว
เออเนาะเออว่า อ๋อเออว่ะก็จริงนะแต่อันนั้นฉันถามหน่อยหน่อยเวลานายสั่งของสั่งข้าวเนี่ยนายรอกี่ที
ว่า โอ้สองชั่วโมง
สองชั่วโมงโอ้โหนี่แหละข้อเสียของการอยู่เอ่อนอกเมืองเพื่อนแต่ไม่ได้ก็ถือว่าดีเนาะ
อ่าเข้าใจได้
เออคือแบบได้อยู่กับธรรมชาติเนาะใช่ปะ
ก็ก็จริง
เอออาจจะมีงูเข้าบ้าน
แต่บางที
หมีมีเสือมีจระเข้มั้งอะไรเงี้ยปะ
ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวไอ้ไอ้งัวพอเข้าใจแต่ไอ้เสือหมีจระเข้มาไงวะ
อ๋อไม่ไม่มีเหรอเออช่างมันเถอะนี่
ไม่ไม่มีแล้วแล้วแซมบอกอะไรวะ
ฉันอุตส่าห์แห่มาไกลอ๋อเออว่าฉันลืมบอกเลยหมวกที่ฉันใส่อยู่นะเพื่อนมันเกี่ยวกับธีมที่เราจะดูหนังวันนี้เว้ย
คืออะไรอะ
หนังที่เราดูวันนี้มันมีชื่อเรื่องว่า เอส ซี พี เก้าหกหก ผีชายผอมสูงเออ
อ่าไม่รู้จัก
เขาบอกว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่ถูกทดลองจากแลบแลบวิจัยหนึ่งที่เอามนุษย์ไปทดลองใช่ปะก็คือมนุษย์คนนั้นอ่ะหลังจากที่ทดลองแล้วมีชื่อตัวว่า
อ่า
เอส ซี พี เก้าหก เป็นชายผอมสูงมีผิวซีดแล้วก็เราไม่สามารถมองเห็นมันด้วยตาเปล่าได้เพื่อนมันต้องใช้แว่นอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสามารถมองเห็นมันได้หรือว่าเข้าไปโลกของมันอะไรเงี้ยใช่
อ่า เข้าใจละ
มันจะทำให้มนุษย์เนี่ยนอนไม่หลับเป็นเวลาติดต่อกันหลายวันเพื่อให้เพลียอ่อนเพลียและตาล้าและหลังจากนั้นอ่ะมันค่อยๆจะเริ่มเข้าใกล้มนุษย์เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ฆ่ามนุษย์เลย
อืม อ่า
อะไรประมาณนี้มันค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็รวดเร็วด้วยแล้วก็มันเหมือนโครงกระดูกนะมั้งเหมือนที่กระดูกที่ฉันใส่เนี่ยไอ้กระดูกดำๆเนี่ยเออประมาณนี้
เข้าใจเลย ใช่เหรอ
ใช่ในเรื่องของมันอ่ะ
ไม่ไหนยังเป็นหน้ามาแล้ววะ
น่าดูมากฉันก็เลยเตรียมแผ่นซีดีเพื่อมาดูแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยเครื่องเกมนั่นมันอะไรกันเนี่ย
พร้อมละ ฮ่าฮ่า
Nintendo หนึ่งโอ้ย Nintendo สองออกกันนะเพื่อนอันนี้ พี เอส สี่ โอ้ พี เอส สี่ พี เอส ห้า เก่าเอ้ย พี เอส ห้า ใหม่ออกแล้วนะเพื่อน
เอ้ยเอ้ย เอ้ยคุณคุณคุณลี่นะครับเนี่ยแต่อย่างไรจะมีให้ให้เล่นไง
อ้าวเอา เอออย่างน้อยก็มีแผ่นซีดีด้วยไปเปิดเร็วใส่แผ่น
ซื้อเรียบร้อย
มา พร้อมดูพร้อมดูมามามานั่ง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 นี่เพื่อนคลิปนี้เลยเนี่ยที่ฉันไปหามาในเน็ตใช่ปะเขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับการแบบว่าเล่าประวัติอะไรของมันอะไรเงี้ยนายดูดิเห็นปะตัวมันเหมือนโครงกระดูกไหมแล้วก็มีเล็บยาวๆอะไรเงี้ยเออใช่น่ากลัวมาก
จ้า เออเหมือนอยู่นะ เล็บ ยาวอ่ะ
นี่เป็นการทดลองเว้ยมันคือการทดลองของไอ้ตัวละครนี้เว้ยตัวที่เราจะจะกำลังจะดูอยู่เนี่ยเห็นปะ
เอามันคือตัวทดลองใช่ไหม
นี่ ใช่มันคือตัวตัวทดลองมันกินหัวคนด้วยเห็นไหมเนี่ย
ว่ามันกินหัวคน
โอ้โห ใช่กินหัวคนเข้าไปด้วยฉากได้ฉากที่บอกเลยว่าติดเหลืองแน่นอนคลิปนี้ แล้วตอนจบ end credit นี้เขาก็บอกว่าคลิปนี้ทำมาจากเรื่องจริงนะครับ
จ้าหลอกไงหลอกไงมันหลอกไปหลอก
ปวดหัวเลย เจอโคตรน่ากลัวเลยเพื่อนนายลองคิดดูนะถ้ามันอยู่ในบ้านของนายนายจะทำยังไง ก็น่ากลัวนั่นแหละเออมันทำให้เราหลับไม่ลงด้วยนั่นแหละเป็นเรื่องเลยไปเอาล่ะไหนห้องนอนที่ฉันต้องไปนอนคืนนี้คือตรงไหนแล้วฉันเริ่มอยากจะหลับแล้ว
ก็ตาย เป็นเรื่องแน่นอน มันไม่มันมันไม่ได้ห้องรับแขกอะดินายนอนโซฟาไปได้ไหม
นี่กี่โมงแล้ววะเนี่ย อุ้ยนี่มันตีสามแล้วเพื่อนมันถึงเวลานอนฉันแล้วนะอะจริงเวลานอนจริงปกติฉัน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 จะง่วงตอนตีหนึ่งนะเว้ยแต่วันนี้ฉันรู้สึกฉันไม่ค่อยง่วงเลยเนี่ยนี่ตีสามเนี่ย
โอ้โห พออาจจะดูดูอินหนังอยู่นะนอนโซฟาไปเลยวันนี้มันมีแค่ห้องเดียวฉันไม่ได้เตรียมไว้
อ๋อเหรอเออก็ก็ก็เป็นไปได้เฮ้ยแต่ปกติฉันจะนอนตรงเวลานะเว้ย เอออะไรนอนไหนนอนนี่นะ
โซฟาดิเพื่อน
โอ้โหนอนโซฟาเออดีจริงแขกมาสักทีให้นอนโซฟาเออไปไปไปไหนไปหาอะไรกินเหรอ
ใช่จะไปลงหาอะไรกินเลย
เฮ้ย นั่นฉันนอนแล้วนะเจอกัน
เออเจอกัน
นอนดีกว่าไว้เฮ้ยต้องหลับต้องหลับต้องหลับ แย่แล้วทำไงดีวะเนี่ยรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับเลยว่ะเคียวยามันหลับหรือยังวะโอ้ยนอนไม่หลับจริงๆเนี่ยนี่กี่โมงแล้วมันจะตีห้าแล้วเนี่ยโอ้ยฉันดิ้นไปดิ้นมาเป็นชั่วโมงเลยโอ้ยเคียวยาเพื่อนเอ้าดูสับดีเลยเนี่ย
อืม
นายก็ยังไม่หลับอ่ะ
วายเออไม่หลับทำไมปกติฉันก็ง่วงเวลานี้นะ
เออ เพื่อนจะตีห้าแล้วเนี่ยทำไมเรานอนไม่หลับวะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เออฉันหรือว่าหรือว่ามันจะเป็นคำสาปสิ่งที่เราดูหนังไปเมื่อกี้หรือเปล่าที่เราดูเพราะว่ามันเฮ้ย
เออไม่ อะไร
อะไรอ่ะเสียงอะไรแตกเสียงอะไรแตกด้านล่างนายอ่ะแก้วแตกหรือเปล่าเพื่อนหนูหนูหรือเปล่าหนูทำแก้วนายแตกใช่ไหม
อะไร บ้านบ้านฉันไม่น่ามีหนูนะลองลองดูไหม
อุ้ย ไปดูดิเออหวานบ้านนายอยู่บ้านนอกนี่หว่าปกติหนูอยู่หนูมันชอบอยู่ในเมืองไงเพราะว่ามันมีพวกเศษขยะหรือเอออะไรเงี้ยเออก็ไปไม่ได้หนูนาอะไรวะ
มันจะเกิดหนูนาอะไรเงี้ยเออ สวัสดีครับ
เสียงอะไรแตกของเพื่อนเสียงอะไรวะ
ใครอยู่ไหมครับ
ฉันได้ยินอะไรบางอย่างด้วยอ่ะ
บ้านผม ไม่ไม่มีอะไรให้ปล้นหรอกนะครับ
นั่นดิ เฮ้ยเพีย นายได้เสียงอะไรเปล่าวะเพื่อนเหมือนฉันได้เสียงอะไรแปลกๆเลยอ่ะ
อะไร นั่นดิ ฉันก็ได้ยินเหมือนกันอะ
เสียงมาจากด้านหลังบอกเฮ้ยเคียเคีย
อะไรอะไรอะไร
เพื่อนน่ะบอกฉันทีว่าน่ะนั่นน่ะอันนั้นหุ่นใช่ไหมเพื่อน
โอ้ยเฮ้ยไม่ใช่อุ่นแต่ไม่ไม่ใช่อุ่นเพื่อนแต่ไม่แต่ไม่แต่ไม่
อันนี้หุ่นใช่ไหม ไม่ใช่หรอไม่ใช่แล้วมันคืออะไรเนี่ยเคีย โอ้ยทำไมที่นอนแข็งเป็นบ้าเลยวะเนี่ยเอ้ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเราอยู่ไหนเนี่ยเคีย เคียเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ยตื่นแล้ว
ฮะ ว่าไงเพื่อน ว่าไง
เสียงอะไรคุ้นๆ
เออ ว่าไง
เฮ้ยตกใจ เคีย
ฉัน
บอกฉันทีว่าตัวข้างหน้าเนี่ยมันไม่ใช่ เอส ซี พี เก้าหกหก ที่เราดูในหนังใช่ไหมเพื่อน
ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ก็บ้าแล้วฉันว่าใช่เต็มตาเลยเนี่ย
แล้วรู้ว่าถามทำไมเล่า
โอ้โห บอกให้ทีว่าไอ้กระจกนิรภัยที่อยู่ข้างหน้าเรามันแข็งแรงดีเพื่อน
มันต้องแข็งแรงอยู่แล้วไม่งั้นมันจะไปอยู่ข้างในทำไมวะ
แน่ใจเหรอ
ถูกไหม แน่ใจ
เราคงไม่เป็นอะไรเนาะเพื่อนเนาะ
มันเรื่องปกติ ไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว
โอเคไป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 
จะเอารับฉันประกันด้วยชีวิตเลย
อืม อุ้ยแค่หนังสืออะไรก็ไม่รู้เพื่อนมีหนังสืออะไรบางอย่างด้วย
มันเสร็จแล้ววะ
หนังสือมันมองมาวะนายดูนายดูมันไว้นะ
ดูอยู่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 
อุ้ยมันอาจจะยืนนิ่งมันอาจจะหลับอยู่ก็ได้โอเค
ได้เลย
มันจะไม่เขียนว่าสมุดการทดลองเจ้า SCP เก้าหกหก มันดุร้ายเกินไปเราควบคุมมันไม่ได้แล้วยังไงก็ระวังตัวกันไว้ด้วยสมุดการทดลองหน้านี้เออก่อนหน้าอ๋อสมุดการทดลองก่อนหน้านี้มันได้หายไปบางส่วนแล้วเขาว่างั้นอ่ะหายไปแล้วแปลว่าอุ้ยมีศพคนตายเต็มเลยเฮ้ย
อ๋อเหรอ
ในบอกมันแข็งแรงเฮียไปแล้วเพื่อนวิ่งแล้วเฮ้ยมันตามไปแล้วโอ้ยมึงวิ่งเร็วจังวะเพื่อนวิ่งเร็วเกินไปแล้วฮึบฮึบ
เร็ว
จึ๊บอุ้ยเฮ้ย
สามีมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ฉันก่ออยู่เกียเกียรอกูด้วยรอกูด้วย
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่สามีระวังน้ำระวังน้ำระวังน้ำ
มันเดินตามไปแล้วเพื่อนมันเดินมันเดินตามไปแล้วเฮ้ยฉันพยายามอยู่โอ้ยเจ็บเฮ้ยเฮ้ย
ระวังเหยียบน้ำสามีทำเป็นรูสามีทำเป็นรู
ไปเร็ว เฮ้ย มันเป็นรูได้ยังไงวะเพื่อนเขาชาวบ้านแลบที่นี่มันมันพังทลายแล้วเว้ยไม่มีใครเหลือรอดแล้วเพื่อนนอกจากเราไปแล้ว
นอกจากเราเหรอ
ตอนนี้เราเหมือนเราอยู่ในความทรงจำของเจ้าหมอนี่เลยเนี่ยเฮ้ยเรามาโผล่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยตอนเนี้ยจึ๊บ
ใช่อ่ะ สู้สามีระวังหลุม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 
ไปแล้วเพื่อนไปแล้วโอ้ยแต่ว่าฉัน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 ตาฉันรู้สึกว่าตาของฉันมันเริ่มละล้าแล้วเพื่อนเราไม่ได้นอนมากี่วันแล้วเนี่ย
ใช่ จะไม่จะก็ไม่ช่วยเหมือนกันจะก็เหมือนกัน
โอ้ย โอ้ย ไม่เห็นง่วงเลยไปแล้วเฮ้ยเฮีย นี่ห้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้จะไปเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
มันมันเหมือนเป็น คริสตัลอะไรบางอย่างเต็มไปหมดเลยเพื่อนเดินหน้าไปก่อนเหรออะไร
สามี ไปไปเปิดประตูเปิดประตูข้างหน้ามีข้างหน้ามีประต
เออูรู้แล้วเฮ้ยเฮ้ยมีอาจจะไม่ดีอะไรเต็มหมดเลยเฮ้ยเพื่อนปุ่มหาย
อะไร ไปกูไปสามีเอาไงดี
เอาไงดี วิ่งจุกเหรอไปกลับฮึบเย้ย
วิ่งจุกก่อนวิ่งจุกก่อนเดี๋ยวว้ายวิ่งค่อยว่ากัน
เฮ้ย แล้วเราจะออกจากที่ยังไงอ่ะเพื่อน
ไม่รู้
เฮ้ยกุญแจมันจะไปอยู่ไหนไม่ได้ปะเนี่ยเอางี้แผนตามนี้เดี๋ยวฉันจะตรงไปแล้วฉันแอบซ้ายโอเคไหมเพื่อนโอเคนะตามนี้
โอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสามปุ๊บ
ชึบกระโดดฮึบแอบ สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอากระโดดไปทางเดิมได้ไงวะแล้วเคียร์นายอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเชียบมันหายตัวไปแล้วเพื่อนมันหายตัวไปแล้วเคียร์เหมือนที่เราดูหนังหรือเปล่าเคียร์เอ้ยฉันอยู่ข้างหลังเคียร์
เอาออกมาแล้ว
เอ้ยมัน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 เหมือนที่เราเหมือนที่เราดูในหนังบ้างก็คือจู่ๆมันก็หายไปอ่ะแล้วทำไงดีอะทำไงดี
มัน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 เหมือนในที่เราดูในหนังไหมที่แบบว่ามันที่ที่มันที่มาเล่นกับเราอะไรเงี้ย
เอออย่าบอกนะว่ามันมัน ใช่ไหมมันมีกุญแจอยู่ที่ตัวมันแน่เลยเราต้องเอากุญแจจากตัวมันเพื่อน
เรา เราต้องทำยังไงวะตามปกติ
ก็คือตามตามที่ดูในหนังใช่ไหมคือมันจะซ่อนของบางอย่างที่ทำให้เราไม่ไม่สามารถออกไปจากสถานที่แห่งหนึ่งได้ก็คืออาจจะเป็นที่นี่ก็ได้แล้วทีนี้
อ่ะ อ่ะ
ของจะอยู่ในตัวมันแล้วมันก็จะล่องหนเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้เราต้องใช้แว่นอะไรบางอย่างที่เราเอาดูในหนังอะแต่เราไม่มีแว่นเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดูควันเราคอยดูควันขาวเพื่อนที่พื้น
ควัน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 
ถ้ามีควันขาวเราต้องตบมันต้องตีมันจนกว่ามันจะเอากุญแจให้เราเพราะว่าอยู่ในในร่างล่องหนมันมันมันไม่สามารถทำอะไรเราได้เว้ย
โอเค สามีสามี แถวแถวนี้มีเสียงแถวนี้มีเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันได้เสียง ดูควันดีๆดูควันดีๆ
แถวไหนแถวนี้ปะ
มันมันต้องมีควันสักอย่าง
เฮ้ย สามี
อะไร
ใช่ไหม
เฮ้ย เข้าไปไหม
เอาเลย
ต้องเข้าไปเหรอเอ้ย
เข้าดิ
เอาเลยเพื่อนตีมันตีมัน
ไป ไปไปไป
ไอ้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 ตีตีตี
ควัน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 จริงไม่กูกูควันมันหนีไปแล้ว
หายไปเรื่อยเพื่อนหายไปแล้วหายไปแล้ว
มันหนีแล้ว
ไปไปดูกระจกห้องอื่นไปดูกระจกห้องอื่นดูกระจกห้องอื่นเร็ว
ไปไป
มันจะมีเสียงมันอยู่
ฟังจะเสียงกัน
เออฟังเสียงก็ได้มันต้องอยู่สักห้องแหละห้องไหนวะช่วยดูเร็วมันจะเป็นควันบางอย่าง
ฟังจะเสียงฟังเสียง ดูดู เราไปเราแบ่งอะไรดูขวาจะดูซ้าย
โอเคฉันดูซ้ายเออใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยวนะ
เอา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  เฮ้ยเดี๋ยวเสียงวะ
ห้องนี้ปะ นี่นี่เฮีย
เฮ้ย
เข้าไปนะ อย่ามันหนีเพื่อนจู่โจมจู่โจมเลยเข้าไปเลยตีมันตีมันตีมัน
หนึ่ง ชุบชุบ ดูดมดูดม
ตีตีตี คนหายคนหายไปแล้ว
ไหนวะ
ควายหันไปเร็ว
ไม่มีควายหันชุบ
สักทีหนึ่งมันจะอยู่สักห้องนึงเว้ยห้องที่กระจกยังไม่แตกดูไว้ดูไว้ดูดูห้อง
ดูอยู่ดูอยู่
ถ้าสมมติเราทำกระจกเอ้ยห้องนี้ห้องนี้นี่
ปุ๊บ
ดีไงเป็นควันหนอเป็นควันหนอเป็นควันหนอตีตี
แล้วไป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  ไปไป
หายเอ้ยหายหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
ปุ๊บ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 
โอเค
ชุบ
อีกสักอีกสักรอบสองรอบน่าจะได้อยู่มั้ง เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้นี่
เอาใกล้ใกล้เราไปใกล้เราไปใกล้
ตีเลย ตีตีตี โอเคอีกสักทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่งเพื่อนฉันว่าอีกสักทีหนึ่งเนี่ยน่าจะได้แล้วรอบเนี้ยมาเพื่อนทุบเร็วทุบเร็วเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ชุบ หนึ่งสองสาม
ตีเลยตีตีตี
โอ้ตีกูตีกู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
อะไรอะ
มันมันเป็นอะไรแทนไม่รู้อะแต่ว่าน่าจะเป็นปุ่มที่มันสามารถกดได้หรือเปล่า
ไม่รู้ ใช่ใช่
น่าจะน่าจะนี้แหละโอเคแล้ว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 มันอยู่ไหนอะ
เอาไปไป ไม่รู้
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนโอเคเอาปุ่มไปกดก่อนเลยโอเคหนึ่งสองสามเรียบร้อยแล้วเพื่อนได้แล้ว
ไปไปไปเราชอบ
ชิวโอ้โหเกียร์มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเข้ามาเพื่อนเข้ามาเข้ามาเร็ว
มันมาแล้ว เราเรา
ไป
อะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้โอเคประตูอย่างน้อยประตูที่ก็ปลอดภัยเฮ้ยมันคงมันคง โอ้ชิบหายแล้วเพื่อนชิบหายแล้วมันเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหกูหาปุ่มตั้งนานกูหากุญแจตั้งนานมันมันมันง่ายเนาะโอเคเฮ้ยเฮียหาทางออกแล้ว
โอ้ ย หาอยู่ทำอะไรไหนวะ
เฮ้ย ฉันเจอทางออกแล้วเพื่อนแต่มันมีสวิตช์ต้องกดอะไรบางอย่างทั้งหมดสองปุ่มถึงไฟจะเปิดและประตูจะเปิดเพื่อนช่วยหาเร็ว
แล้วแล้วมันกดหาปุ่มอะไรวะ
เฮ้ย ช่วยด้วย หาแล้วไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีอุ้ยอย่าอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาเฮ้ยอย่าตามมาเพื่อนใจเย็นครับใจเย็นครับคุณหัวกะโหลกคุณหัวกะโหลกใจเย็นนะครับอุ้ย
พี่ แต่พี่ตาจะมืดไม่รู้ตาจะมืดเป็นอะไรไม่รู้
โอ๊ยโอ๊ยเอ้าทำไมอยู่เฉยๆฉันก็มืดเนี่ยจะบอกว่าเป็นพิษที่ฉันโดนตีเมื่อกี้อุ้ยชิบหายแล้วเกียร์ชิบหายแล้วเกียร์เราโดนมันตีนายอย่าให้โดนตีโดนมันตีด้วยโดนมันตีแล้วเราจะตาบอดเพื่อน
แต่พี่มันมืด โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยหาเร็วหาเร็วช่วยหาเร็วอุ้ยวิ่งก็
พี่เราเรา
แม่งไอ้บอดทีวิ่งไม่ได้เลย
เราเราถาม เราถามมันยังไงวะ
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เนี่ยอุ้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 ยแค่แต่เห็นแสงเลยปะ
เห็นเห็น
ลองลองดูดิลองดูดิเอาหลังชนกำแพงแล้วก็ลองสังเกตดูเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ย
โอเค มันมันกำลังพยายามทำให้เราเข้าอยู่ในโหมดฝันร้ายเพื่อนแต่ข้อเสียของมันคือมันจะตัวเรืองแสงในขณะที่เราอยู่ในโหมดฝันร้ายเห็นปะเห็นปะ
ฮะ
มันยืนอยู่ตรงนู้นเห็นปะตัวเรืองแสง
เราต้องเราต้องหาอะไรบางอย่างใช่ไหม
ใช่ต้องหาปุ่มกดเร็วช่วยหาเร็ว
หาอยู่หาอยู่
ตรงนี้ไม่มีเลยเพื่อน
นี่
อะไรเจอเหรอ
มัน
เฮ้ย
เดี๋ยว
ใครว่าฉันเห็นสตีฟเมื่อกี้เฮ้ยเจอแล้ว
เดี๋ยว โอเคหนึ่งอัน
สวยเหลือปุ่มนึง เฮ้ยไปดิต้องคอยดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยสมิ
เห็นไหมเห็นไหมว้าว
ว้าไม่เห็นเลย
วิ่งเอาเพื่อนฉันวิ่งไม่ได้ ฉันวิ่งไม่ได้ฉันวิ่งไม่ได้แล้วตัวฉันเหนื่อยฉันทำอะไรไม่ได้เลย
สมิ
อยู่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ไหนวะไปไหนวะ ไปแล้วโอเคเฮ้ยอยู่ข้างหน้านายเคียวอยู่ข้างหลังนาย ไปไหนวะอีกปุ่มเดียวเราก็ออกจากที่ได้แล้วเนี่ยอีกแค่ปุ่มเดียวอีกแค่ปุ่มเดียวไหนวะเคีย
สมิมาทางฉันทางนี้
ตรงไหน
นี่
ตามไปตามไป อยู่ไหน
เฮ้ยสมิสมิอยู่แถวนี้
เฮ้ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะตรงมันเริ่มแสงไปเกี้ยไปดิ ปุ่มอยู่ไหนวะ
ลองลองไล่หาแถวนี้
ไหนวะ ว้าย มันกดแล้วกดแล้วเพื่อนฉันกดแล้ว
อะไรนะ
กดแล้วไปเร็วไปเร็ว
อะไร อาจารย์อยู่ไหนอาจารย์อยู่ไหนอะ
ต้องไปเร็วซ้ายต้องไปเร็วซ้ายฉันจำได้อยู่ทางนี้ทางนี้
ลงไปเดินซ้ายทางไหนวะ
ทางนี้ อันนี้ปะวะไม่ใช่เพื่อนไกลไปไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย อุ้ยอย่าอย่าอย่ามาหลอกหลอนกันเลยอย่ามาหลอกหลอนกันเลยอุ้ยพังหมดแล้วประตูประตูพังหมดแล้วกระพงกระแพงเฮียนั่นอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ไปไหน
เออฉันฉันกำลังเดินไปเพื่อนอุ้ยอุ้ยฉันฉันกำลังเดินไปเจอแล้วเฮียประตูเปิดแล้วเฮียมาแล้ว
มาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ลงเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตามมาเพื่อนตามมาตามมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนเรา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 โผล่ไหนเนี่ยเฮียเราโผล่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่รู้เหมือนกันวันอะไรไม่ใจยักษ์เลยอะ
เออไม่รู้เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนตรงนี้มีกล่องอะไรบางอย่างด้วยแต่ไม่มีรหัส
ไงนี่ไงไงนี่ไม่มีรหัส
เฮ้ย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 ใช่ใช่เห็นมันหนังสือไปแล้วบางอย่างตรงข้างหน้าอาจจะไม่รหัสรับบอกอะไรบางอย่างก็ได้เพื่อนอุ้ยดีนะมันยังไม่มาโอเคสวยเชิญสวัสดีครับคุณลุงขออนุญาตดูหนังสือนะครับน้อย
โอเค อาจจะมาแล้วแต่มันล่องหนเปล่า
น้อยกว่า เก้าพัน น้อยกว่า แปดพันหกร้อย มากกว่า แปดพัน น้อยกว่า แปดพันสองร้อย น้อยกว่า หนึ่ง แปดหนึ่งห้าศูนย์ มากกว่า หนึ่ง แปดพันหนึ่งร้อย puzzle อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอเคมา ช่วยคิดก่อนอย่างแรกน้อยกว่า
อ่ะ
เก้าพัน คืออะไร
น้อยกว่า เก้าพัน อันเลขอาจจะน้อยกว่าหลัก เก้าพัน ก็อาจจะเป็นช่วงแบบเก้าพันเออแปดพันเก้าลดเออ
แปดพันเก้า แปดพันเก้าแปดพันแปด โอเคลงมา
ลงโอเค
น้อยกว่า แปดพันหก ก็คือ แปดพันห้า
โอเคแปดพันห้า
มากกว่าแปดพัน ก็คืออาจจะเป็น แปดพันหนึ่ง ถึง แปดพันห้า โอเค
อ่ะใช่
น้อยกว่า แปดพันสอง ก็คือแปดพันหนึ่ง
อ่ะ
น้อยกว่า แปดหนึ่งห้าศูนย์ แสดงว่า
แปลว่า
มากกว่า แปด แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคเอ้ยมากกว่าแปดพัน
โอเค
มากกว่า แปดพันหนึ่งร้อย น้อยกว่า แปดหนึ่งห้าศูนย์ ก็คือเออมันมันหุยมันหลายเลขจัดเลยนะเนี่ย
มันมาสี่สิบเลขเพื่อนแปดหนึ่ง
ใช่แปดหนึ่งตั้งแต่แปดหนึ่งก็คือเลขจะอยู่ประมาณตั้งแต่แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์เอ้ยแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงแปดหนึ่งสี่เก้าโอเคเพื่อนเรามีทั้งหมดประมาณสี่ โอ้โหหลายเลขอยู่เราต้องเดาให้ถูกอ่ะ
สิบเก้าเลขงั้นงั้นนายเอานายเอาฉันเอานายใส่ไปถึงนี่เลยหลักสิบเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลักสิบนายหลักยี่สิบโอเคไหม
โอเค ในฉันเอาตั้งแต่ แปดพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง แปดพันหนึ่งร้อยสิบ นะโอเคป่ะ
โอเค
โอเคแปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ผิดแปดหนึ่งศูนย์สองผิดเพื่อนเสียงมันมาแล้วเพื่อนแปดหนึ่งศูนย์สามผิดแปดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สามผิดแปดหนึ่งศูนย์สี่ผิดแปดหนึ่งสองสี่ปุ๊บถูกไอ้ถูกจริงด้วยถูกแล้วเพื่อนถูกแล้ว
แปด เอาจุกแล้ว
โอ้ยเกียมันมาแล้วเอาปืนไปเพื่อนเอาปืนไป ยิง
ปืนได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
เตรียมซัดเลยมาหอมนัวยิงเลย ไอ้ไอ้ไอ้ยิงไม่โดนโอ้ยโดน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 
กูใช้ปืนแบบโอ้
โดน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอเพื่อนรอมาทุบกำแพงได้ตัวเนี้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาดิ ไหนตีตีตี
จัดการแซมมี่ก่อนเลยจัดการแซมมี่ก่อนเลย
เอ้ย อย่าอย่าอย่าฉันอย่าไปฉันเพื่อนที่มาแล้วกระสุนจะหมดกระสุนจะหมดกระสุนจะหมดเลยเนี่ยทุบใส่สุนกัน
เหรอ ฉันไม่อยู่ฉันไม่อยู่ฉันไม่อยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวย มันตายแล้ว
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันแม่นไงไม่ต้องเถียงฉันแม่น
คม คมคมจังวะ
คมดิตอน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 นี้เราอยู่ไหนวะเนี่ยเราต้องกลับต้องหาทางกลับบ้านมาก่อนเทียเร็ว
เออนั่นแหละอยู่เนาะ โอเค
ไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยอุ้ยนายดูสิ่งที่มันหล่นมาดิในตัวมันอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันกินมันกินเหล็กเข้าไปเนี่ย
หมด โอ้
เออมันกินเหล็กเข้าไปเฮ้ย
สิ่งก่อสร้าง
มันตายจริงวะวะ ที่ก่อนเพื่อนมันล่องหนได้อย่าลืมด้วย
ใช่เพื่อน
หน้าตาจริงเหรอฉันไม่ได้เสียงมันเลยไปไปไปงั้นกลับเถอะไป
โอ้ย
กลับเร็วกลับเร็วกลับเร็วกลับบ้านดีกว่าเว้ย